สวัสดีนะครับเพื่อนๆชาวราศีกรกฎทุกท่านนี่เป็นคลิปประจำเดือนมีนาคม 2564 ซ้อมีเรื่องมาฝากชาวราศีกรกฎอีกแล้วนะครับนะฮะหลายๆคนนะครับใช้ connection ของตัวเองให้เป็นประโยชน์ในตลอดปี 64 นี้ก็ยินดีด้วยนะครับที่มีโอกาสในความสำเร็จมีโอกาสที่ดีในจังหวะของชีวิตในหลายๆมิติไม่ว่าจะในเรื่องของความรักในเรื่องของการงานในเรื่องของความสำเร็จในมิติต่างๆฉะนั้นการติดต่อเจรจาใดๆของชาวราศีกรกฎก็ได้อานิสงส์จาก connection แต่ต้องมาฝากเตือนกันนิดนึงนะครับสำหรับชาวราศีกรกฎ ซอต้องบอกว่าในเดือนมีนาคมนี้มีโอกาสซ่อมรถซ่อมบ้านฉะนั้นชาวราศีกรกฎนะฮะใครที่ใช้ยวดยานอยู่บนท้องถนนใช้ชีวิตอยู่บนท้องถนนก็คงต้องพึงระมัดระวังนะครับอาจจะเกิดรถเสียบนทางด่วนไหมนะครับไปสถานที่เปี่ยวแล้วรถมัน ไปต่อไม่ได้ไหมหรืออะไรไหมก็อาจจะเป็นความน่ากังวลใจสำหรับสุภาพสตรีทั้งหลายนะครับแม้แต่สุภาพบุรุษนะครับก็ยังต้องบอกว่าเฮ้ยมันรถไปเสียบนทางด่วนนี่มันทำให้หงุดหงิดใจนะฉะนั้นควรจะเอารถเข้าอู่เข้าศูนย์นะฮะเช็คความพร้อมและใครที่ไม่มีประกันรถฝากเตือนไว้เลยว่าขับรถระมัดระวังไปมองในเรื่องของเงินเงินทองทองกันนิดนึงนะครับว่าชาวราศีกรกฎก็คงต้องบอกว่าในช่วงต้นเดือนมีนาคมนี้นะครับก็คงอาจจะยังไม่ได้โดดเด่นมากมายนักฉะนั้นในเรื่องเงินเรื่องทองจะคาดหวังอะไรนะครับยังไม่เป็นไปอย่างที่ต้องการยังมีทิศทางของรายจ่ายค่อนข้างดูน่ากังวลใจนะครับอาจจะหมดเปลืองกับบุคคลรอบข้างนะครับจะหมดกับญาติมิตรหมดกับใครหมดกับอะไรยังไงมีโอกาสที่จะสิ้นเปลืองได้มากพอสมควร พอมองคอยไปในช่วงปลายเดือนของเดือนมีนาคมถึงจะดูดีขึ้นนะครับฉะนั้นในตรงส่วนนี้เรื่องเงินเรื่องทองถ้าจะคาดหวังอะไรนะครับจากปลายเดือนมีนาคมนี้เป็นต้นไปนะครับสำหรับกรกฎทุกท่านดีใจด้วยนะครับในเรื่องเงินเรื่องทองใครที่รอเงินตกเบิกใครที่รอเงินเดือนออกใครที่รอในเรื่องของการค้าการขายให้ได้ดิบได้ดีได้กำไรก็ต้องบอกว่ามีโอกาสมากในช่วงปลายเดือนมีนาคมอย่างนี้พอมองไปในตรงส่วนของดาวการงานนะครับต้องบอกว่าชาวราศีกรกฎนั้นเป็นอีกราศีหนึ่งที่ซ้อต้องฝากเตือนว่าในเรื่องของการงานใดๆก็ควรจะต้องมีสตินะครับถึงจะมี connection ที่ดีมีดาวผู้ใหญ่ให้คุณกับดวงชะตาอย่างไรก็ตาม แต่ก็คงปฏิเสธไม่ได้ว่าการใช้อารมณ์หรือการใช้อีโก้ในการทำงานก็ไม่เป็นผลดีกับใครสักทีเดียวเลยฉะนั้นนะครับชาวราศีกรกฎก็ควรจะต้องพึงระมัดระวังในการทำงานอย่ากระทบกระทั่งนะครับหลายสิ่งหลายอย่างอาจจะไม่ลื่นไหลอย่างที่ต้องการมีอะไรไม่แน่ใจให้ปรึกษาผู้ใหญ่เลยแล้วกันนะครับส่วนในเรื่องของความรักนะครับต้องบอกว่าชาวราศีกรกฎนะครับในช่วงต้นปีอย่างนี้ซอก็เชื่อว่า หลายๆคนลั่นระฆังวิวาไปเรียบร้อยหลายๆคนได้พบรักพบเจอคนที่ถูกอกถูกใจฉะนั้นคนที่มีชีวิตรักชีวิตคู่ซ้อก็ยินดีด้วยใครที่ยังไม่ลั่นระฆังวิวานะครับบอกได้เลยว่าเดือนมีนา นี้เป็นเดือนสุดท้ายในช่วงต้นปีนี้เลยนะในเรื่องของการลั่นระฆังวิวาหลังจากนี้การลั่นระฆังวิวานั้นอาจจะไม่เป็นผลดีในเรื่องของฤกษ์ยามฉะนั้นชาวราศีกรกฎนะครับในเดือนมีนาคมนี้ใครที่แต่งงานแต่งการซ้อก็ยินดีด้วยนะครับแต่ต้องบอกว่าสำหรับคนโสดนะครับสำหรับคนโสดเนี่ย ซ้อต้องบอกนะฮะว่าในเดือนมีนาคมเนี่ยมันเป็นเดือนแห่งการชิงรักหักสวาทเลยไม่ใช่คุณเป็นราศีเดียวนะฉะนั้นคนโสดนะฮะหลายๆคนอาจจะไปเจอคนที่มีเจ้าเข้าเจ้าของแล้วไหมหรือมีคนที่มาติดพันพัวพันเยอะอยู่แล้วไหมฉะนั้นชาวราศีกรกฎหลายๆคนนะครับต้องระมัดระวังการชิงรักหักสวาทจะเป็นเพราะตัวเองเจ้าชู้นะครับหรือเป็นเพราะว่าไปจีบคนที่มี แฟนอยู่แล้วหรือเปล่าก็มีโอกาสจะเกิดขึ้นได้ฉะนั้นขอให้โชคดี